โอเคสวัสดีครับพี่แอน
สวัสดีครับผม
วันนี้เนี่ยพี่แอนมีอะไรมาบอกเราให้เพื่อนๆเราได้ฟังกันครับวันนี้
ก็วันนี้เอ่อเสร็จเป็นหนึ่งคัน
คัน
ครับ
ก็คือ
กับผลงานของทางร้านช่างพจน์
พจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ
ครับผม
ก็เสร็จเป็นอีกคันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเก็บงานอันนี้ก็คือเป็น รถที่ลูกค้าสั่งประกอบ ใหม่ทั้งคันเลยใช่ไหมพี่
สั่งประกอบครับ
สั่งประกอบใหม่ทั้งคันหมายความว่ายังไงบางคนเขาสงสัย
หมายความว่าลูกค้าไม่ต้องมีอะไรเลย
คือไม่มีอะไรเลย
ไม่ต้องมีอะไรมาเลย
ก็คือรถก็คือให้ทางเราจัดหาให้ก็คือทั้งคันเลย
ทั้งคันเลยอยากต้องการคอนเซ็ปต์แบบไหนบอกมาเลย
ไม่ใช่เป็นการเอารถลูกค้ามาเก็บงานไม่ใช่นะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่การการเก็บก็มี
การ ก็มีเหมือนกัน
แต่อันนี้คือลูกค้าที่สั่งใหม่ทั้งคันคือลูกค้าไม่ไม่มีรถครับผม
บางคนเขาสงสัยไง บางคนไม่เข้าใจว่าพี่ช่วยลงรายละเอียดหน่อยว่าการทำรถ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
สำหรับข้อมูลคันนี้ก็คือลูกค้าไม่มีรถไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือ
ไม่มีไม่มี
สั่งให้พจน์มอเตอร์ช็อปเนี่ย ประกอบให้ใหม่ทั้งคันไม่ว่าจะ ทำสีใหม่ นะครับเป็นสีอะไรพี่แอนตัวนี้สีสวยมากเลย
ตัวนี้มันเป็นสีเขียวของปี
ตัวยี่สิบห้าปีใช่ไหม
ยี่สิบห้าปีครับผม
โอ้สวยมากๆครับ
ลูกค้าต้องการแบบนี้
อ่า เป็นสีเขียว
เขาก็เลยสั่งมาแบบนี้ต้องการ
สีเนี้ย พจน์ทำถือว่าหลายคันมากนะเป็นสียอดนิยมของ
เหมือนเหมือนยอดนิยมผมว่ามี
ทางร้านเลยนะ
นี่นี่มีอีกคันหนึ่ง
อ่า
ยังยังไม่ยังกำลังกำลังจะเสร็จ
อีก อีกคันหนึ่งก็เป็นสีนี้เหมือนกัน
สีนี้เหมือนกัน
เห็นไหมบอกเลยว่าเป็นสียอดนิยมจริงๆนะ
สีนิยมครับสีนิยม อีกคันหนึ่งแต่
สำหรับรายละเอียดคันนี้
คันนี้ก็คือเป็นลูกค้า
ครับ
ระยอง
มาจากระยองด้วย
ครับผมได้สั่งมาทางทำกับช่างพจน์
แหม ครับก็คือติดตามผลงานของช่างพจน์มานาน
บอก ครับผม
มีโอกาสก็ได้มาทำ
ครับ
นะครับก็ขอบคุณนะมากๆนะครับสำหรับ
ก็ขอบคุณทางลูกค้า
ลูกค้าที่มั่นใจแล้วก็ สั่งรถจากพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็จะมานำเสนอนะพี่แอนนะ สำหรับ
อยากให้เห็นรายละเอียดครับผม
รายละเอียดงานสำหรับคันนี้เป็นอะไรบ้างนะ เป็นรถที่ ถือว่าเป็นดิสเบรกนะครับพี่แอน
ครับลูกค้าอยากได้ดิสเบรก
อ่า รายละเอียดก็เป็นดิสเบรกนะครับ เป็นล้อ สี ธรรมดา
ให้เป็นโทนแบบว่าเหมือนรถออกศูนย์นะพี่
เดิม ครับ พวก โครงไอ้นี่ทำสีใหม่นะครับ
เก็บใหม่หมด
นะเก็บงานใหม่พวกสีเครื่องพวกนี้ก็
ใหม่
เก็บใหม่หมดนะเก็บใหม่คืออะไร
เก็บใหม่ก็คือว่าอย่างสมมุติว่าเราได้เครื่องมาจากญี่ปุ่นคือง่ายว่าเครื่องที่มันถูกต้องอ่ะ
อ่า ก็คือ อ่า
เราก็มา
มันก็จะมีคราบ
มันก็จะเป็นแบบใช่มันก็จะเป็นรอยเป็นอะไรเงี้ย
ไม่สวยเป็น ขี้เกลือเป็นคราบดำคราบน้ำมันอยู่
ที่เกลือมีแน่นอนพี่
มีแน่นอนใช่ไหมพี่
มีแน่นอน ถ้ามาจากของแท้จากญี่ปุ่นนะ
อ่า คุณไว้ใจได้เลยนะถ้าคุณสั่งเครื่องสั่งอะไรจากญี่ปุ่นเนี่ย
นี่ก็เก็บ รายละเอียดหมดเลยตัวนี้ก็ขัดใหม่อะไรใหม่หมด
คุณภาพ ตัวนี้ก็คือปัดเงานะครับผม
ครับผม
นะเครื่องก็คือทำสีทำให้มันดูสวยอ่ะจากคราบน้ำมันคราบเกลือเราก็เก็บงานใหม่ทั้งหมดนะสีโครงนะครับ
ใช่ครับผม
โครงนี่คือพ่นสีใหม่นะครับ
ทำสีใหม่หมดโครงอาร์ม
ขั้นตอน ก็คือโครงมันไม่สวยแน่แหละ
ครับผม
เพราะมันเป็นรถที่โอ้หลายปีนะพี่แอนนะ
โอ้หลายครับ
โครงอาจจะมีคราบสนิมคราบเกลือคราบอะไรต่างๆช่างพจน์ก็มาลอกสีเนื้อเดิมออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำสีใหม่ให้ นั่นคือรายละเอียดของมันนะครับ
ลอกลอกลอกสีใหม่
ลอกสีนะ
ครับผม
ก็คือทำให้
ลอกทำใหม่ครับ
นะครับก็มี อะไรที่มันเพิ่มเติมแต่งเข้ามา
อ่าลูกค้า
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ลูกค้าอยากได้เพิ่มตรงชิว
เป็นชิวหน้านะครับ
ชิวกับตะแกรง
อ่า ไฟเลี้ยวอะไรก็เดิมๆ
แกงหลัง ครับ
นะครับแล้วก็มีตะแกรง
ตะแกรงหลัง
ตะแกรงหลังเพื่อ แบกสัมภาระนะพี่นะ
อ่าสายเดินทาง
สายเดินทางสายทัวร์นะครับก็เป็นท่อ
ครับผม
ตัวนี้เป็นไมโครโฟนนะครับผม
เมกะโฟน
สวยงามมากนะครับมีสเตอร์นะครับสเตอร์ทองนะของทางร้านมีอะไรเนี่ยที่จะ
เจอทอง
บริการให้ลูกค้าแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับ แล้วรถคันนี้เนี่ยก็มีความ โดดเด่นและสวยงามมากๆนะครับสำหรับพจน์มอเตอร์ช็อปนะ
อันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะเนี่ย
อ่าก็คือจอดทิ้งไว้
ครับ
เก็บงานเก็บรายละเอียดก็คือจะส่งลูกค้าวันไหนนะพี่คันเนี้ย
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะไปส่งครับ
เดี๋ยวโปรโมท อาทิตย์หน้า อันนี้คือลูกค้าให้พจน์มอเตอร์ช็อปเนี่ยไปส่งให้เองเลยใช่ไหม
ไปส่งครับ คือสั่งคุยโทรทาง
อ่า
เอ่อทางเพจคุยกันแล้วก็ได้เบอร์โทรคุยกันติดต่อกันแล้วก็ให้ไปส่ง
ครับ ใช่ บางที ครับบางทีถ้าช่างมีเวลา หรือ ลูกค้าต้องการอ่ะอยากจะให้ช่างไปส่ง ช่างก็ สามารถไปได้นะพี่นะ
ไปได้แต่ต้องรอจังหวะเพราะว่า
ต้องจังหวะหน่อย
ช่างทำงานไงอย่างที่บอกอะว่าช่างเขาทำงานอยู่
ครับ ใช่
ประจำ
ใช่แต่นี่เขาก็มี
อันนี้ เวลาแบ่งเวลามาทำ
ช่างมาเลยผมมีที่พักมีอะไรบริการให้นี่ถือว่า บริการ
สุดยอดมากลูกค้าคนนี้ถือว่าสุดยอด
นะสุดยอด สุดยอดจริงๆนะ
คือเหมือนเอ้ยถ้าช่างมาส่งเดี๋ยวผม ใจเลยผม
อ่า
ดูแลเรื่องพักเรื่องอะไร
ผมอยากให้ช่างมาอยากให้ช่างมาพูดคุยแนะนำผมหน่อย
ใช่
ว่ารถเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ทั้ง เหมือนทางลูกค้าแบบอยากเจอช่างพจน์อยากจะพูดคุยอยากจะ
เจอ ใช่
สัมผัส อยากจะให้แนะนำด้วยแหละผมคิดว่านะเพราะว่าใช่
ครับ เขาก็อยากจะ พูดคุยกับช่างแหละครับเพราะเขาประทับใจนะที่ช่างทำรถให้เขาและช่างที่นี่ผมบอกเลยคุยดีมากๆใคร
ครับ จากที่พูดคุยกับช่างพจน์นะ
เป็นยังไงบ้างพี่
เหมือน ยังไม่ได้เจอกับ
อ่า
ช่าง
ครับ
ยังไม่เจอคือเจอแค่เพจคุยกันเนี่ย
อ่า
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ทีนี้เราไปส่งเขาอยากจะ เหมือนให้ช่างไปเพื่ออยากจะพูดคุย อยากจะ
คุยหน่อย
อ่า ประมาณนั้น
ช่วยแนะนำมานะผมอยากเจอช่างอย่างเงี้ยช่วย
นี่คือแบบว่า เอาคนคนไม่เคยเห็นพี่จะกล้าสั่งไหม
ครับ ก็ไม่กล้าสั่งถ้าไม่มั่นใจหรือว่า
เอาไม่รู้จักอ่ะ อ่า อ่า พี่กล้าสั่งไหม
ไม่กล้าสั่ง
พี่กล้าเฮ้ยพี่โอนไปครึ่งหนึ่งเนี่ยพี่กล้าไหม
ก็ไม่กล้าถ้า
อ่า นี่แหละ นี่แหละ ถือว่า โอเคเลย
แต่เราก็ยืนยันนะครับเพราะ ทางร้านพจน์มอเตอร์ช็อปเนี่ยทำรถให้ลูกค้าจริงๆนะครับเรามีรีวิวนะเยอะแยะมากมายนะในช่องขี่เที่ยวเลี้ยวไปพักกายนะครับหลายคันมากๆนะแล้วก็เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับ นะเพื่อการันตียืนยันว่าลูกค้าที่ไม่มั่นใจนะวันนี้เรายืนยันได้เลยว่าเราทำรถให้กับลูกค้าจริงๆใช่ไหมพี่แอน
ครับ จริง ๆ ครับผม
การันตีเลยมีไอ้นี่ไงพี่ มีครอบ
อ่า
ตัว
ตัวฝาครอบเอ่อกล่องเก็บเครื่องมือเดโทน่า
ฝาครอบอันนี้ด้วย ครับเป็นตัวเทน่าแล้วก็มีอันนี้
แต่ง อ่า นี่ตัววัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมินะครับ
ของยี่ห้ออะไรวะผมไม่ไม่แน่ใจอ่ะ
ยี่ห้ออะไรครับไทม์ อะไรไม่รู้นะ
อ่า เราเราเรายังไม่
ไม่รู้ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับผม
ไม่ มีของแต่งนี่มีดักไอ
มีดักไอแต่งด้วย
มีดักไอแต่งแล้วก็นี่มาดูฝั่งนี้พี่
อ่าฮะ
ดักไอแต่งแล้วก็เออ เขาเรียกอะไรอ่ะกองกองขบูแต่ง
ตัวนี้นะครับ
นี่
ดักไอนะครับแล้วก็มี
แล้วก็กองขบู
กองของคาบูนะคาบู
ครับ
กองเปลือย
กองเปลือยแต่ง
สวยงามมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ วันนี้เราก็มารีวิวนะครับให้กับลูกค้านะได้
ถือว่าถือว่า ถือว่าสวยในระดับหนึ่ง
สวยมากๆนะสวยเลยทีเดียวแหละ
ในระดับที่ที่แบบว่าเฮ้ย รถรถ รถสร้างอ่ะรถสร้างอ่ะ
ครับ
คือไม่ถามว่ามันไม่ถึงขนาดศูนย์อ่ะแต่ว่าผมว่ามันใกล้เคียงอ่ะ
มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่อัน
ก็อยากจะฝาก เรื่องของเอ่อ ความมั่นใจ อยากให้มั่นใจ กับช่าง
ว่า คนมอเตอร์ช็อปเนี่ย
ว่า ว่าช่างเขา ตั้งใจจริงๆตั้งใจที่จะทำผลงาน หรือว่าตั้งใจที่จะ ผลิตสินค้าให้กับคนที่รักใน เอส อาร์ จริงๆครับผม
ชอบนะเพราะช่างบอกเลยว่านะ ช่างเนี่ยทำรถขึ้นมาเหมือนทำให้กับรถตัวเองนะครับใส่ใจขนาดนั้นจริงๆนะครับ
ใส่ใจใส่ใจถือว่าใส่ใจ
ทุกจุดนะครับช่าง
ครับผม
ก่อนที่จะช่างจะส่งมอบงานเนี่ยช่างก็จะเก็บรายละเอียดนะครับเช็คดูอะไรต่างๆวิ่งทดสอบนะครับกว่าจะ ได้รอบที่นิ่งได้ คุณภาพงานที่ดีเนี่ยก็ต้องมาทดสอบทดลองกันนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าให้ลูกค้ามั่นใจและชัวร์นะครับเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับสำหรับรถคันนี้นี่สวยงามมากๆนะครับก็ฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับใครที่สนใจนะก็
คืออยากให้มันชัวร์อยากให้มันชัวร์
สามารถสั่งเข้ามาได้ชี้ที่พี่แอนเราจะทิ้งเพจให้ลูกค้าฝั่งไหนดี เดี๋ยวจะขึ้นเพจนะครับ เพื่อจะติดต่อนะครับ ให้กับช่างโดยตรงนะครับ คุณโทรมาสอบถามคุยรายละเอียดนะครับสำหรับการทำรถนะครับ เน้นย้ำนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ย คุยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าการพิมพ์ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ
คุยอยากให้
มันจะไม่ชัดเจนเหมือนได้คุยกับลูกค้า
อยากให้คุย
เรียกคุยกับช่างโดยตรงนะครับ
อยากให้ลองศึกษาก่อน
ศึกษาดูก่อน
ศึกษาข้อมูลก่อน
อ่า ว่า
เพื่อความมั่นใจของตัวเอง
ใช่
ผมอยากให้ผมอยากให้แง่คิดตรงนี้
ครับ
เพราะว่า หนึ่งคือ ความพอใจของฝ่ายดีกว่า
ใช่
ทีนี้เราก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆเพราะว่า
คนนะผมยังไม่ ผมยังไม่มีตังค์
ยังไม่พร้อม
จะกล้าไปถามได้ยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถามก่อน
ไม่เป็นไรครับคุณถามได้เลย
ครับผม
นะครับ ถาม เราคิดแบบนี้นะ แต่ก่อนเราก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน แต่เราอยากรู้ข้อมูลเพื่อจะไปรวบรวมเงินหรือเก็บเงิน คุณจะใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะแต่
คือ ใช่ใช่คือ
เราเข้าใจหัวอกตรงนั้นนะเพราะเราก็ไม่เคยมี
คือใจเขาใจเราอ่ะเราต้องต้องเข้าใจตรงจุดนี้
ใจเขาใจเรา นะครับ เราก็ไม่เราก็ไม่มีเหมือนกันนะแต่เราก็เข้าใจ นะครับ
ถามได้ไม่มีปัญหาครับ
ถามได้นะคุณสงสัยคุณอยากถามข้อมูลไว้นะครับ เพื่อจะรวบรวมเงินเพื่อจะเก็บเงินคุณถามได้เลยนะครับผม
ปรึกษาก่อนได้ครับ
ศึกษาก่อนได้
ปรึกษา ศึกษาหาข้อมูลก่อนได้เลย
ได้
ไม่มีปัญหา
อ่าโอเค
ส่วนคันนี้ เดี๋ยวอาทิตย์ก่อนจะไปส่งก็เดี๋ยวจะเช็คอีกทีหนึ่งเช็คความเรียบร้อย
ครับผม ความเรียบร้อย
การขับ
เพื่อจะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะครับ
นี่ นี่เมื่อคืนก็ไปช่างก็ไปลองขับมา ดูจาก แมลงหน้ารถ
<laughs> มันแรง
ก็ประมาณเนี้ยส่วนมากรถที่ ลูกค้าต้องการในสไตล์รถเดิมๆก็จะประมาณนี้ครับ
ครับผม นะก็ฝากกดติดตามนะครับเพจช่างด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องขี่เที่ยว
เลี้ยวไปพักกายครับผม
เลี้ยวไปพักกายด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ เราต้องขอตัว ไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะมานำเสนอแน่นอนใช่ไหมพี่แอน
ถูกต้องครับผม
เราจะไปเจอใครเราจะมี
เราจะไปเจอใครเราจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามชมขี่เที่ยวเลี้ยวไปพักกายครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
เยี่ยมครับ ขอบคุณมากครับผม